ต้มเป็ดปลาไหลใส่ใบส้มเสี้ยว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องเฮามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ คือต้มเป็ดปลาไหลนะครับ หลังจากที่เฮาไปใส่เบ็ดล่อปลาไหลมาได้นะครับ ได้ปลาไหลอยู่ประมาณกิโลหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องเฮามาต้มเป็ดนะครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกิน น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่เครื่องขิงข่าตะไคร้ลงไปเรียบร้อย สิ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ ก็คือผงนัวหรือว่าผงชูรสเฮานะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ เอา เบิดโลดครับ เหลือน้อยเดียว ตามมาด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้าหยอดนะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำปลาร้านะครับ ถ้ามีปลาร้าสับก็ใส่ลงไปนำนะครับ เพื่อให้น้ำต้มมันขุ่นข้นนะครับ ปลาไหลเฮาก็ใส่ไปเรียบร้อย นี่ก็น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดือดบุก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  ปลาไหลเฮาก็น่าจะใกล้จะสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะครับ ตามมาด้วยสิ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ ก็คือมะเขือเทศนะครับ หรือว่ามะเขือส้มเฮานี่แหละครับ เพื่อเพิ่มความส้มลงไป แล้วก็ตามมาด้วยใบกะเพราควายนะครับ หรือว่ากะเพราป่าบ้านเฮานี่แหละครับ หอมห่วยๆ แล้วครับ นี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องครับ ได้เวลาตักเสิร์ฟ โอ้ย หอมห่วยๆ เลยครับพี่น้องครับ ซิมเบิ่งแล้วนะครับ แซ่บนัวเลยครับ พ่อครัวกับพี่อรุณศรีของเฮานะครับ นี่ครับ นี่ก็ โอ้ย พี่ดุยได้เลียมือเลยครับ แซ่บหลาย นี่ครับ เบิ่งนะครับ ใส่มีใบส้มเสี้ยว แล้วก็เป็นสมุนไพรนะครับ สมุนไพรใบเขียว ตัวปลาไหลเฮานะครับ พี่น้องครับ เนื้อแตกไปแล้วนะครับ มาครับพี่น้องครับ ซดน้ำต้มเป็ดปลาไหลแซ่บๆ นำกันครับ